เฉยๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคือว่าเพื่อนหนูเหยียบตรงนี้ค่ะแผลไม่ลึกค่ะนิดนึงค่ะ นี่ค่ะไม่มีเลือดแล้วค่ะนี่ค่ะคุณหมอดูกับโทรศัพท์นะคะนี่ค่ะแค่นี้ก็จบค่ะหมอให้ยาหนูกินอะไรคะ
แล้วหนูจะให้หมอทำอะไรบ้างคะ
แค่นี้อะค่ะหนูไม่ให้ทำแล้วค่ะ
แล้วจะให้หมอทำอะไรบ้างอ่ะให้หมอดูไหม
ให้ดูรอบเดียวค่ะ
ดูแค่รอบเดียวแล้วให้หมอทำแผลไหมคะ
ไม่ต้องค่ะแผลไม่ลึกค่ะ
แผลไม่ลึกเหรอคะไหนหมอขอดูหน่อย
นี่ค่ะ แผลลึกไหมคะ
ตรงไหนลูก
นี่ค่ะ
โอ้ยหนูเจ็บไหมเนี่ย
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเหรอ
ค่ะถ้าไม่เจ็บหมอไม่ทำแผลใช่ไหมคะ
หมอทำแผลให้ค่ะ
หมอคะเช็ดกับเจลแอลกอฮอล์นะคะไม่ฉีดยานะคะไม่แยงจมูกไม่แยงปากด้วยหนูไม่ได้เป็นโควิด
อ๋อหนูกลัวเหรอคะลูก
หนูกลัวค่ะคือว่ามันจะกระจีหนู
เดี๋ยวหมอทำให้เบาๆได้ไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะคุณหมอ หนูนั่งตรงนี้หมอไปเอาเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เอาผ้ามาชุบชุบชุบตรงนี้นะคะ แค่นี้อ่ะหนูก็กลับบ้านได้แล้วค่ะหมอ แม่นั่งตรงนั้นเลยจะยืนทำไม
เดี๋ยวหมอพาหนูเข้าไปห้องทำแผลนะคะ
ห้องนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะหมอคะหนูขอไม่นอนได้ไหมคะ
หนูขอไม่นอนเหรอคะเดี๋ยวหนูนั่งก่อนก็ได้ค่ะลูกเดี๋ยวหมอทำให้นะ
หมอคะนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวหมอเอาเก้าอี้ไปนั่งลูกลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวเอาไปนั่งตรงโน้น อ่ะลูกนั่งตรงนี้นะ
หมอคะพอทำแผลเสร็จกลับบ้านได้ไหมคะ
กลับบ้านได้เลยค่ะเดี๋ยวหมอทำแผลให้ก่อน
ค่ะ
โอเคไหม
อุ้ยหมอไปเอาที่ทำแผลมาสิคะหมอชื่ออะไรอ่ะ
โอเคไหม คุณหมอชื่อพี่ใบเตย
หนูชื่อน้องเพลง
โอเคเดี๋ยวหมอทำแผลก่อนนะ
ค่ะทำแผลรอบนึงนะคะไม่เย็บนะคะ
โอเคค่ะ